สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมมีรังสรรค์แสวงมีนะครับ มาพบกับผมช่อง YouTube หมีรังสรรค์นะครับ วันนี้ได้ลิสต์ชุดหลวงปู่หงมาให้ชมกันนิดหน่อยนะครับ วันนี้ได้ชุดหลวงปู่หงมาให้ชมกันนิดหน่อย ดูครับ อันนี้เป็นรูปหล่อกฐินปีห้าหกนะครับ มีต่อโคตรโอ้มีต่อโคตร <laughs> มีต่อโคตร <laughs> มีต่อโคตรวะอืม นี่มีต่อโคตรตรงนี้นะครับ มีตัวเลขด้วยนะ พี่ๆ ถ้าไหนสนใจก็อย่าลืมทักทายพูดคุยกันได้นะครับ เป็นอุดมวลสารนะครับเนี่ย หน้าล่างเป็นกีเอจีวรด้วยอุดมวลสาร อุดมวลสารแบบนี้ไม่เชื่อนะครับ ว่าน่าจะมีกิ่ง แต่มีกิ่งนะครับ มีกิ่งอุดมวลสารอย่างเงี้ย มีกิ่งนะครับ บอกตรงว่ามีกิ่ง เป็นเนื้อทองแดง รุ่นนี้ดีนะครับนาเมติครบรอบ เก้าสิบหก ปีของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ มีกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็อยากซองเดิมๆเดี๋ยวผมไม่อยากแกะออกนะ เนี่ยได้ยินเสียงกิ่งครับ ผมมีอยู่สิบองค์นะครับ ตอนนี้ใครอยากได้ รุ่นนี้ออกวัดสุสานทุ่งมนนะครับ ประกันแท้ให้ รูปหล่อขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่ ก็เนี่ย เท่านี้ เกือบเท่านิ้วโป้งมือเรานะครับ สนใจอย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด นะ ขอขอบคุณพี่ๆที่กดเข้ามารับชมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ นี่ เป็นรูปหล่อกฐินปีห้าหกนะ ราคาเคยขึ้นไปองค์ละพันนะครับ พี่ๆ แต่ตอนนี้ผมแบ่งหลักร้อยนะครับ หลักร้อยกลางกลางไปปลายนะ ใครสนใจอย่าลืม แอด ไอ ดี ไลน์ กด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด แอด ไอ ดี ไลน์ กดเป็นแอด เบอร์โทรมาเลยเลยนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ พี่ๆ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีเก็บปลายทาง ใครสนใจก็ เป็นด้านล่างอุดมวลสารน่าเก็บนะครับ เป็นอุดมวลสารมีจีวรหลวงปู่ด้วยนะ แต่มีกิ่งอ่ะ มีกิ่งทุกองค์นะครับ มีกิ่ง มีตอกเลขต่อนัมเบอร์ไปด้วย เจริญพรก็มีนะครับ เจริญพรปีห้าหกหลวงปู่หงนะครับ เจริญพรปีห้าหกหลวงปู่หงผมก็มีนะ ตอนนี้มีอยู่ห้าองค์นะครับ หลวงปู่หงเจริญพร ใครสนใจก็อย่าลืม สอบถามได้นะครับ ประกันแท้ทุกองค์นะครับ ประกันแท้ทุกองค์ทุกเหรียญนะครับ อันนี้เป็นปีห้าหกนะครับ ปีห้าหกนะครับ ประกันแท้นะครับประกันแท้ แล้วในสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ